ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม เอ้ยสอน เอ้ย บอกท่าลับในแต่ละตัวละครในหมวดจุสึไคเซชนิเกนนะครับ เขียนมาเริ่มกันเลย ผมจะรวบเลยนะครับอืม ผมจะรวบเลยนะทั้งที่ผมอัดคลิปไปแล้วกับไม่ได้อัดทีนะครับ ผมรวมหมดเลยนะครับ โอเค ก็ คนแรกคือของโกโจซาโตรุนะ โอเค เดี๋ยว ขอเสกตัวดัมมี่ก่อนคือท่าแรกก็คือการ ดูดมานะครับ กด skill แรก แล้วก็กดรูปดาว ผมกดไม่ทันด้วยนึงผมลืมเปิดอันนี้ เอาใหม่นะครับ คือต้องหลอดสีฟ้าเต็ม เอ้ยไม่ต้องเต็มก็ได้ให้มีอยู่ระดับหนึ่งนะครับ ก็ทำแบบนี้ครับ ดูดมา แล้วก็กดรูปดาว warp ขึ้นไปนะครับ แหลกๆหน่อยนะครับ ทำใหม่นะครับ warp อุ๊ยผม warp ไม่ทันมันไกลเกินนะไม่ได้ทำไมทำยากนิดนึงหรอมั้ง เนี่ยแล้วก็ warp ไปเตะได้ส่วน skill สี่ไอ้ double kick อันนี้ก็ทำได้เหมือนกัน เนี่ยครับ เนี่ยมันก็เตะได้เหมือนกัน เนี่ยมันก็เตะได้ติดต้นไม้ ส่วน skill ที่เอ้ยส่วนอีกอันหนึ่งนะครับก็คือ เอ่อ เอ่อ เอ่อกดสีแดงครับแต่ยังไม่สีแดงที่สองอันนี้นะ เดี๋ยวอยู่ใกล้ๆกดปุ๊บวับไปข้างหลังก่อนที่จะถึงก่อนที่จะใช้ เนี่ยวับจริงๆก็พอกดรูปดาวค้างไว้ก็ได้ เอ้ย เอ่อกดแล้วก็รีบกดรูปดาวครับกด skill สองแล้วรีบกดรูปดาว เนี่ยมันจะเป็นการ warp มาข้างหลัง แต่ต้องหลอดสีเหลือง เอ้ยหลอดสีฟ้าเต็มเหมือนเดิม โอเคของโกโจไม่มี ulti ก็เท่านี้แหละ เนี่ย warp ได้ทุกตอนเลย แล้วก็ skill พิเศษของโกโจคือการ warp นะครับ โอเคก็รู้ๆกันอยู่แล้วแหละ เพราะว่า โอเคเดี๋ยวเปิด ulti เลยนะครับต่อไปก็คือ ulti ulti สามสี่ครับ อี โอเคอันแรกก็คือ เฮ้ยท่าแรกก็คือ ท่าไหนวะ เออ ก็คืออันนี้ เดี๋ยว เอ่อกดสายเวสอันนี้ครับ อันที่สองครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรี cooldown ตัวเองก่อน กดแล้วก็กดรูปดาวครับ ใช้แล้วก็กดรูปดาว ตายทำนี่แบบนี้ นี่ครับ เอ้ยผมใช้ไม่โดนนั่นนึง ถ้าใช้ไม่โดนตัวเองก็จะเป็นแบบก็เด้งเข้าหาตัวเองอะ อือ นี่ถ้ายิงไม่โดน อ้าวโดนเฉยอันนี้ โอเคก็โดนนั่นแหละ นี่ถ้ายิงบางทีมันจะอ้อมวนกลับมาทางซ้ายนะ โอ้มันวนไม่ได้มันทำยากอะตอนวน โอ้มันทำไงแล้วว่าลืม ผมลืมแล้ว ส่วน skill เอ่ออีกอันนึงก็คือ เอ่อกดใช้สายเวทสีครามแล้วก็กดยิงสีแดงตามไปในคลิปหน้าผมเคยสอนแล้วปั๊มปาดาปาดา ถ้าใครทำไม่เป็นเดี๋ยวผม เอ่อลงคลิปสอนลึกให้นะ ต่อไปก็เป็นของ สกุมบิ แล้วก็พวกท่าของโกโจพอกดอันนี้ก็สามารถกระโดดแล้วมันสามารถลอยได้ ท่านี้ก็ทำได้นะ ท่าสองก็ทำได้ ชีวิตกลางในเขตกลางในเขตทำไม่ได้ อือเดี๋ยวคิดดู ตาสุทธิโอเคต่อไปของสคเนสคุมวิท โอเคอันนี้ไม่ต้องมีหลอดก็ได้นะ ก็คือการนี่คือ skill พิเศษของยูจีนั่นแหละ เอ่มถ้าเรากดรูปดาวตอนใช้ skill เนี่ย เนี่ยมันจะเป็นการ stop โอเค อ่ะแล้วก็ สามารถ stop แบบนี้ได้ด้วยนี่ แล้วก็สามารถเอาไว้เคลื่อนที่ได้นะเอาไว้หนีเนี่ยเห็นไหมมันจะหนีเร็วขึ้น โอเค กลับมาก่อน โอเค เอ่อ เอ่อนี่เดี๋ยวผมจะค่อยสอนใช้ประกายทมิฬนะเออคือพิเศษของยูจิที่กดท่าสามก็คือ อ้าวผมไม่รู้ แต่ว่า คือการใช้ประกายทมิฬนะคือกด กดสองครั้งนะครับ เนี่ยมันจะเป็นการ ประกายทมิฬแบบนี้ ส่วนอันนี้ก็ เป็นท่าพิเศษเอ่อที่กด skill แรกนะครับแล้วมันก็จะพุ่งลงมา นี้และตอนใกล้ตายมันก็จะแบบ มันก็จะแบบเนี้ยรอแป๊บนึงขอขอตี dummy ให้เลือดเหลือเลือดเดียวก่อน อันนี้ผมเปิดไม่มี cooldown นะ นี่ ว้า เอาใหม่เดี๋ยวผมขอ save bot ใกล้ตายก่อนนี่ นี่กระโดดไป เป็นเลย ไม่เหมือนกับไอ้ที่ใช้ใช้แบบแบบใช้พิเศษอะแบบใช้อันเนี้ย เนี่ยไม่ใช่ได้ใช้แบบประกายทมิฬโดยใช้มือ นี่อันนี้คือโดยใช้มือจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมค่อยสอนนะทำคลิปสอนเนี่ยอันนี้ง่ายแล้วแล้วก็ซ้ำลงไป โอเคต่อไปก็เป็นของสุคุนะเดี๋ยวเปิด ulti ก่อน โอเค เอ่อท่าผาโลกกันแหละอันนี้ผมต้องเอามาสอนด้วยถ้าใครยังไม่รู้ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ค่อยกลับไปดูในคลิปสอนท่าผาโลกนะครับ นี่ ก็ skill ของสุคุนะก็ท่าผาโลกกันแหละคือกด skill หนึ่ง skill สามแล้วก็ skill แล้วก็กดรูปดาว เอ้ยกด skill หนึ่ง skill skill สามแล้วก็กด skill สองแล้วก็กดรูปดาวแล้วก็ skill พิเศษรูปดาวของสุคุนะก็คือ จับวอบไป นี่ แล้วก็นี่ท่าผาโลก คือมันจะกลายเป็นท่า เนี่ยตัวขาดครึ่งแบบนี้ เอ้ยไม่ใช่ ผิดขอข้ามไปอีกเนี่ย เอาเข้าขาเลย ต่อไป คือท่าของห้าขาดี ท่าของห้าขาดีนะ อันนี้ไม่ต้อง มันก็ได้ อุ๊ย โอเคนี่คือท่าต้องใช้ท่าสำรองบอลนะท่าแรกแล้วก็กดท่าประตูเนี่ยมันจะไปวาร์ปตรงนั้นเดี๋ยวทำให้ดูเนี่ยเราอยู่ตรงนี้ นี่เดี๋ยวผมทำให้ดูแป๊บนึง นี่ แค่นี้แหละ เอาไว้แบบโจมตีระยะไกลเนี่ย ดีดไปแล้วก็กดอันนี้ ดีดแล้วก็กด เนี่ยแหละ นี่คือ skill cover นะครับของของยูจิที่โดนต่อยไว้เนี่ย อธิบายไงดีเนี่ย เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้แล้วถ้าเป็นอันดีดนะถ้าเป็นแบบระยะเราโจมตีระยะไกลเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ย โอ๊ย เนี่ยจะเป็นแบบนี้เอ้ย โอ้ย ตาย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 แกต้องตาย โอ้ย เนี่ยครับมันก็เป็น skill โค้แบบนี้แต่ถ้าเป็นโอ้ยหยุดดีดิ ตายไปดิถ้าเป็น skill แบบดีนะมันก็จะแบบทำลายอย่างเดียวถ้าเป็น skill แบบต่อยมันก็จะต่อยกลับสวนกลับด้วยนะเนี่ยแบบนี้ ใช่ไหมเพื่อน ที่ต่อไปคือตอน เอ่อการโอเคเอ้ยตอนได้แจ็คพอตนะ มันเอาแจ็คพอตยากอะพูดจริงเลย พูดตามตรงเลยได้แจ็คพอตยากมาก เสียงดังมากเอ้ย โอ้ไม่ได้ อ่ะหุ้ยโอ้เกือบได้แล้ว อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้แน่เลยคราวนี้ สวยโอเคนี่คือแจ็คพอต อันนี้ถือว่ารีวิวไปด้วยเลยแล้วกันเพราะเอ่อตอนนั้นผมไม่ได้รีวิว skill แรกก็คือแบบนี้นะครับ ส่วน skill ที่สอง เปิดตีลิขสิทธิ์ปิดกันปิดท่านบนนี้ ส่วน skill ที่สองก็คือแบบนี้ เนี่ยมันจะจับศัตรูแล้วพวกไป อันนี้คือ skill ที่สามนะครับก็จะแบบนี้ จะต่อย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 ส่วน skill ที่สี่ต้องใช้ให้โดนด้วยนะ ว้า skill ที่สี่มันมันไกลอ่ะ เอ้ย ฟ้าปังไป ปิดลิขสิทธิ์เพลง โอเคนี่คือท่าพิเศษคือมันจะเพิ่มความเร็วนะ อันนี้แบบปกติอันนี้อันนี้แบบปกตินะอันนี้แบบเพิ่มความเร็วสามครั้งนะอันนี้พอเพิ่มความเร็วรัวๆนะ นี่ผมกดไม่มี cooldown ด้วย นี่เร็วขึ้นมาก damage ก็เพิ่มด้วย เพิ่มกันเพิ่มดาเพิ่ม นี่ เร็วเพิ่มขึ้นนะก็แค่นี้แหละสำหรับตัวฮาคาริ เคพิงหายแล้ว เกือบเกือบแล้วเกือบแล้ว ต่อไปก็เป็นตัวของ เมกุมินะครับ skill พิเศษของพี่แกคือดำลงไป นะครับเดี๋ยวผมให้ดู ส่วน skill พิเศษอีก skill ก็คือ หาแป๊บอันนี้ไง นี่คือดำลงไปกด skill แรกคือ skill ที่ผมกระต่ายเรียก โอ้ยพี่มานี่ดิ ผมต้องลากพี่เขามา เอ้ย ส่วน skill ต่อไปก็คือแบบนี้ นี่คือกด skill ที่สามแล้วก็กด skill ที่สองนะครับ นี่มันก็จะเสกกบ โดยที่ปกติกบมันจะเป็นแบบนี้ครับ มีท่าแบบนี้ ส่วนต่อไปคือผมขอฆ่าตัวตายก่อน เอาเครื่อง หน้าทิ่มพื้น เดี๋ยวเส้นน่าถึง นี่เป็นท่าแบบ ขี่นกนี่ขี่นกนูเอะนะขี่นูเอะ ต้องห้ามมีหลอดนี้นะ โอเค ครับวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วเรามาเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้าครับ